ผมอยากหา eagle ได้บ้างอ่ะ
พี่ไม่ได้จะอวดนะแต่คือได้ตัวหนึ่งแล้ว
นี่มาเร็ว Tanny
ไม่พี่กายทำโล่ตำรวจได้ไหมพี่ผมว่าโล่กัปตันมันเอาคนพวกนี้ไม่อยู่แล้วเฮ้ยใครทำอะไรอ่ะไอ้ก้ากูรู้นะว่าเป็นมึง
งะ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 
วันนี้คนเยอะมาก เยอะแบบเยอะมากๆ
แต่นี่พี่ต้องหลับตาและสัมผัสถึงอินทรีย์ถึงจะเจอมัน
ใช่เหรอพี่ของผมนี่คือเจอเอาเจอเอา
ไม่จริงอ่ะ
เดี๋ยวนะกล้าทำไมต้องขัดพี่เนี่ย
มีคนนี่มันไม่มีตอบให้แล้วด้วย
แล้วจะรู้ไหมล่ะพี่
ข้าว
มันไม่มีเนี่ย
คือถ้ามันเจอมันก็จะเจอพี่
มันเป็นตัวยังไง
กินข้าวย่าง
มันก็ตัวใหญ่ๆไงพี่
เดี๋ยวรอพี่เอฟบวกให้ก่อนอันนี้อะไรวะกิ่งไม้ใครเนี่ยที่พื้น
พี่เอฟผมขอด้วยดิพี่
ไว้ไหนนะ
มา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 
เฮ้ยใครทำอะไรอ่ะไอ้ก้ากูรู้นะว่าเป็นมึงฮะมีคนเดียวเนี่ยกล้าตะกี้กล้าทำอะไรพี่
ผมไม่ได้ทำอะไรพี่
แล้วลูกธนูมันมาจากใครพูดออกมากล้า
คนอื่นก็มี
อย่าให้พี่ต้องใช้ค้อนแบบว่าให้คายออกมานะกล้า
พี่ลี่นู่นพี่ลี่ยิง
เอาค้อนไม่คายออกมาแปลว่าอะไรวะ
เนี่ยมันขาดอินซีนั่นแหละ
ไว้กล่องแรกแล้วกัน
มันคือมันคือชื่อว่าอะไร
ช่องว่างอยู่
เออว่ะขาด eagle โอ้ my god
ภาษาอังกฤษก็ได้
เยีย eagle
เกิน
อะไรวะเนี่ยผมอยากรู้ว่า lightsaber นี่คือมันถือกับโล่ได้ไหมพี่
ได้แล้วเหรอ
lightsaber ต้องทำถือสามมือ
ฮะอ๋อผมยังไม่ได้ทำพี่ไอไอไอตัว Thor Axe เนี่ยพี่มัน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 ถือได้ไหมพี่
ไม่ได้ไม่ได้อันนั้นอันนั้นกี่มือเจมโอเอ็ก
ไหนพี่
ฮะ
โอเอ็กนี่เจ็ดมือยังไม่พอ
พี่ผมเหนื่อยจังกล้าลองยิงมาที่โล่พี่โคตรแข็ง
พี่พี่ลียิง
ใช่เหรอพี่ลองเออลองอีกทีหนึ่งกล้า
เป็นไงล่ะพี่
เอ้ยพี่พี่ลี่เออโอ้ยผมเจ็บพี่เออโอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวโล่แตกโอ้ยมันจะตายแล้วพี่โอ้โหอาหารผมเพิ่งกินมาเอง
โล่ไม่แข็งไม่จริงนี่ว่ะพี่พี่ Tanny
กากาเดี๋ยวรอบวกสิบก่อน
อันนี้บวกอาวุธประเภทเดียวกันหลายๆอันทำไม
ฮะไม่ค้อนเอาไว้ตีพวกเดียวกันพี่
อ๋อเหรออ๋อมันคนละประเภทแล้ว
ใช่
โอ้ยเอาไปโอ้ย
เพ่
ขยายประตู
ของเขาเยอะของเขาเยอะ
แต่แทนนี่แกล้งพี่ลี่อ่ะ
ไม่ใช่โอ๊ยเจ็บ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 เลือดมันลดตลอดเวลาเลยเว้ย
นั่นแหละคนถือโล่พี่พี่เห็นคนถือโล่ปะ
สามสองหนึ่งไป
อุ้ยยิงมาจากไหนเนี่ย
ยังไม่เห็นอีก
ร้อยเจ็ดสิบแปด
อ๋อเห็นละเห็นละ
พอพี่ลี่บอกว่าเอาเลยป้า
มีสิบสองอันเนี่ย
นี่มันกลางโลกเลยเหมือนมันรู้ว่ามันโดน
เรามาตั้งแคมป์ไฟข้างบนกันได้ไหมผมเริ่มหนาว
ได้เลยแค่นี้ก็ได้แล้วครับ
เจ็ดนะ
พี่ลี่พี่ลี่
แปดไม่ได้
โอ้ยโอ้ย
ให้ในช่อง
อะไรเหรอเฮ้ยมันถือค้อนว่ะมันจะมาเอ็กโคสแลมตรงนี้
Tanny อย่าทำพี่
ฮะ
พี่เกด
มันขึ้นยากอ่ะ
Tanny มาเร็ว Tanny โดดมา Tanny
มาเลย Tanny
ไม่
มาเลย
อะไรเหรอ
มา
เปล่า
ตอรี่เนี่ยพี่เบส
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมได้ยินเสียงแปลก
ไม่นี่กันแล้ว
แกล้ง Tanny
ขึ้นมาดิพี่พี่ก็ขึ้นมา
ๆไม่
กระโดดมา Tanny กระโดดมาเร็ว
คือคือคือเอาง่ายนะอาหารที่อยู่ในคลังอ่ะคือกินไปตั้งหลายอันแล้วอ่ะ
ๆเนี่ยทำอาหารเท่าไหร่ก็ไม่พอเพราะ Tanny เอาไปกินหมดเลย
โอ้โห มันเกิดเพราะพวกพี่นี่แหละ ยิงผมอยู่นั่นแหละฮะ
โอเค
ผมว่าไม่นะพี่เบิร์ดเรา
พี่เอกผมว่าไอ้ห้องนี้ต้องขยาย
เฮ้ย Tanny ไม่ได้ถือโล่พี่ Tanny ไม่ได้ถือโล่
โอ้ย
อุดตันมาก
โอ้โหเลือดจะหมดแล้วอ่ะ
พี่
เอาพี่ Tanny
พี่ว่า
และแทนนี่เข้าไปแดกข้าวอีกแล้ว
ไม่ใช่
โอ๊กแล้ว Tanny ไปกิน
คือคือจะไปช่วยทำอาหารเฉยๆ พี่กายทำโล่ตำรวจได้ไหมพี่ ผมว่าโล่กัปตันมันเอาคนพวกนี้ไม่อยู่แล้วอะ
ดู Tanny เรียกคนอื่นดิ Tanny เรียกว่าพวกนี้อะอะไร
ไม่คือไม่อยากจะแบ่งนะ
โคตรจะแบ่งแยก
เอาง่ายนะ อย่าให้เผลอนะ เดี๋ยวค้อนอันเนี้ยมันจะแบบอยู่ๆโอ๊ย โอ้ต้องกินอาหารอีกแล้วอ่ะแย่จริงๆแพ้ทำอาหารให้พี่หน่อย
มาแล้วหนูหาย
อะไรนะ
อาหารทั้งหมดเลย
หาหมดแล้วนะ
พี่ก็ดูดูไอ้คนข้างบนดิ
อะไรกันวะ
ดูดิแพทถ้ารู้ว่าปักอยู่ที่พี่เนี่ย
มันเอามาล้มเอามาล้ม
เวฟจะมาในอีก
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
พี่ไหวป่ะ
พี่เอกดูดูคนพวกนี้สิ ผมว่ามันอยู่ร่วมกันไม่ได้แล้วอะ
พี่ Tanny ยิงมา
ผมไม่รู้นะว่าพี่จะเชื่อใครแต่คือผมพูดความจริง
ว่าไง
กล้ามันยิงผมหลายรอบแล้วพี่แล้วคืออาหารในคลังมันหมดแล้วเนี่ย
พี่ว่าพี่เชื่อ Tanny เพราะว่ากูจำได้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ไม่ได้ยิง
ฮะ
แหละก้า
กล้ามึงยิงกู
ไอ้
ผมพาไปจุด save แรกก่อนพี่ Tanny
ได้แต่คือพี่หาไม่เจอแล้วอะ
กดยูแล้วยู
อะไรเนี่ยทำไมพี่จำไม่ได้เนี่ย
พี่จะไปรู้ไหม
พี่ขอแรก
ทำไมพี่
ไม่ไม่ได้กัดฟันพี่
แล้วอันนี้อันนี้เราไปเจสอง
เฮ้ยเจออินซีเจออินซี
พี่หลุดไปแล้วพี่
ไหน
ทีม
โอ้โหได้แล้วอะ
อุ้ยพี่ Tanny เก่งจังเลยอ่ะ
อืมเฉยๆนะ
ผมอยากหา eagle ได้บ้างอ่ะ
อืมพี่ได้ตัวหนึ่งแล้วอะพี่ไม่ได้จะอวดนะ แต่คือได้ตัวหนึ่งแล้ว
พี่ Tanny save ยังเนี่ยที่นอนเนี่ย
ยังไม่ได้ save พี่ไม่ตายหรอก
ถ้าปีนไม่ได้ออกซ้าย
เฮ้ยพี่จะบอกว่าเราที่ทำมาคือแบบ
ไม่ใช่พี่หาจุด save ไม่เจอก้า
พี่ Tanny มาเก็บเนื้อให้หน่อยดิพี่ Tanny
ฮะโอ้พี่ อ่าแป๊บนึงแป๊บนึง
ต้องถาม
แล้วพี่วิ่งไปไหนแล้วเนี่ย
พี่เป็นล่า พี่เป็นนักล่า พี่จะไม่หยุดอยู่กับที่
ผมฝาก
ไหนเนี่ย เอามา
เดี๋ยวผมกินอะไร
เอาแล้วกินทำไมเนี่ย
ผมกินเนื้อ
กล้าเดี๋ยวพี่พี่รู้วิธีทำให้คายนะอ๋อ ไม่ใช่พี่
นี่โหดเกินว่ะ
เราจะกลับเลยไหมก้าพี่ของแบบเหลือช่องเดียวอ่ะ
ยังไม่พอ
เอาตายเลยโซโล่
โอเค
ผมต้องหา eagle ให้ได้เลยวันเนี้ย
อีก
เอาง่ายนะพี่ได้ตัวหนึ่งแล้วพี่ชนะ
ไม่เคยเจอเลย eagle
กายพี่เจอ
เออผมจำเสียงมันไม่ได้ว่ะพี่รู้แต่ว่าตัวใหญ่มากใหญ่กว่านกปกติทั่วไปห้าเท่า
ใหญ่กว่าหมี
ที่ปลูกใบไม้
ใหญ่กว่าหมีพี่บ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ
หมีมันตัวเล็กจังเราต้อง challenge แข่งกับทีมกล้าแล้วอ่ะพี่เต้ว่าใครจะล่าอินทรี
อุ้ยพี่แทนนี่เราจะไม่ยอม
เออ
เราต้องต่อสู้กันแล้วสองทีม
ไปหาไปหาอีกิ้ง
อีเก้งหรืออินซีก้า กล้าพี่เจออินซี
สองตัวสอง
เจอจริงเหรอ
เจอจริง
เว้นนี่กาอินซีวะ
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้กล้า
กาพี่
มันทำอะไรอยู่
มันอยู่ใกล้ๆหมี
พี่เทนนี่ได้ eagle จริง
ต้องการ
ผมได้สอง eagle แล้วผมไม่ได้จะอวดนะ
เดี๋ยวสองเลยเหรอแทนไปตั้งนาน
ฮะพี่ได้กี่เท่าไหร่
พี่สิบสี่ตัวแล้วเนี่ย
สิบสี่ตัวพี่บ้าปะเนี่ยฮะพี่เจอจากไหนเนี่ย
เฮ้ยมึงบ้าปะเนี่ย
ไม่คือผมไม่มั่นใจแล้วพี่
ไว้เราเรามันอิจฉาไง
ไม่ได้อิจฉาเฉย
เสียงดูเสียง
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
นี่ต้องจ่ายค่าตีบวกให้พี่แล้วแหละหนึ่งอัน
ฮะเดี๋ยวนะจ่ายไป eagle เหรอพี่
แล้วพี่เอฟเปิดเปิดเก็บเงินในจริงเนี่ยรวยเล่นเกมสร้างอาชีพบอกเลย
เฮ้ย
เฮ้ยอินซีอินซี สามตัวเฮ้ยแล้วเดี๋ยวไอ้ซอมบี้มาก้าซอมบี้แม่งเกิดแถวนี้ก้ารีบเก็บเร็ว
ได้เท่าไหร่ได้หินอะไรอ่ะพี่กิต
ก้าระวัง
เร็วเร็ว
วิ่งก่อนวิ่งก่อนเดี๋ยวพี่เก็บให้
ไปเก็บไปหน่อย
รอไปก่อนก้า
พี่เจนี่เร็วเราจะได้ห้าร้อยตัวแล้วเนี่ย
เออ
เฮ้ยเรากำลังจะถึงยอดเขาเอเวอเรสต์
มีห้าร้อยแล้วพี่
เออ หาโคตรง่าย
พี่เจอแต่นกเป็ดน้ำมันต้องไปตังที่แทนนี่อยู่
จริงแทนนี่ mark ตัวนั้นไปเลยก็ได้นะน่าจะเป็นแบบ
เอ้ยมันเป็นที่ลับอะดิพี่
พี่รู้นะแทนนี่
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวคนอื่นแบบว่าแซงหน้า
สตู
จริงจริงจริงเดี๋ยวคนแซงหน้าไป
พี่จะไม่ตี
เออเอ้ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้พี่
เนื้อสัตว์ผมเยอะมากเลยแพตตี้ต้องดีใจ
ใช่เดี๋ยวเรากลับไปเนี่ยแม่ครัวแบบว่าทำอาหารเพลินเลย
แม่ครัวคือยิ้มหวานนะบอกเลยอาหารเต็มแล้วก็หมดเพราะว่าแทนนี่โดนกระทืบอยู่ดี
<laughs> ผมหาเยอะกว่าพี่อีกลองถามแพตเต้ดู
ให้พี่แทนนี่ไปแล้ว
อ๋อ
แทนนี่หามาเพื่อเพื่อเอาไว้กินตอนก่อน
ใช่คือที่ผมหามาทั้งหมดวันนี้คือเอาไว้กินเองหมดเลย
เลือดหมดเพราะซอมบี้เหรอเปล่าโดนยิง
โอ้โหผมขอเข้าน้ำแป๊บนึงนะครับ
ตอนไหนเนี่ย
เชี่ยกู
แป๊บนึงนะครับเข้าน้ำ
ว่า
อะไรบ้าง
ตั้งนานแล้วเนี่ย มา
เอ้าทำไมเครื่องมันดับวะ
เฮ้ยเครื่องดับแสดงว่าเสร็จแล้วแทนนี่ยืนขวางทาง
แล้ว
ปาดเลยพี่
ไหนวะกาย กายล่าสุดมันมาดัก
มันหนีไปแล้วอะดิ
โอ้โห เอ้า
แปลว่าได้
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมผมตายอ่ะ
พี่ได้ยินคือเหมือนแทนจะไปเดินบังไปยืนบังประตูทางเข้าออก
พี่รู้เปล่าว่าคนที่ทำกับผมคนสุดท้ายเนี่ยเขาขึ้นสวรรค์ไปแล้วนะพี่
ทำอะไรกัน
สามสิบสี่นะ
พี่
มันเพิ่งตายเหรอหมี
พี่เจมส์ใช่ไหม
เบส
โอ้เรื่องมันเยอะจัง
พูดมาพี่
บอกแล้วพี่เจมส์เพิ่งกลับมา
อุ้ย
อุ้ยเฮ้ย
เจได
พี่พี่ผมขอลองถือหน่อยพี่เชี่ยเท่มากอ่ะ
หาย
พี่ไม่หายไม่หายผมผมอยากรู้ว่าถือกับโล่มันเท่ขนาด
เอาไปคืนพี่เอกด้วยนะ
ได้ได้ได้เชี่ยพี่มันเหมาะกับผมมากอ่ะ
เฮ้ยเจได
กล้าพูดดีๆกับพี่
เป็นเจไดเหรอ
เรียกว่าพี่แทน
อะไรอ่ะอันนี้อะไร
พี่แทนเจได
เออพี่โคตรเท่อะ
ไอ้ถ้าเอาบุกแปด
โคตรอยากได้เลยอ่ะพี่มันเหมาะกับโล่กับตันมากเลยพี่
ตัวเลยเนี่ย
แต่นี่แต่นี่ใช้เลยแค่อยากดูเฉย
อ้าวพี่งั้นผมจะยินดีรับไว้เอง
เร็วเร็วเลย
ขอบคุณครับพี่
มันวึงวึงวึงไหม
วึงพี่
ขอลองเล่นหน่อย
ไม่พี่จะเอาผมไปผมรู้ทัน
พี่ไม่เคยแกล้งแทน
พี่ขอดูดาบหน่อยได้ไหม
เอ้ยเดี๋ยวนะพี่ลี่พี่ลี่แปลกๆนะประวัติพี่ไม่ดีนะพี่
ประวัติไม่ดี
อ่าเดี๋ยวผมผมลองให้พี่ดูกันนะ
อ๋อพี่เห็นแล้วสวยดีสวยดีอะคืน
เออเอ้ยพี่มันคืนไปอันนี้ไม่ได้พี่เอาดาบผมมาดาบมันเลือกผมแล้ว
ไอ้นี่ไปบวกซอมบี้เร็วมี lightsaber
ได้พี่เดี๋ยวผมลองเฮ้ยพี่มันไม่สามารถต่อโต้ผมได้เลย
โคตรเท่เลยว่ะแทนนี่โคตรเท่เลยทุกคน
แต่นี่แรงมาก
โอ้ยเจ็บพี่ช่วยอะไรล่ะ
พี่เจนนี่ตาย
พี่พี่ยิงผมทำไม
เฮ้ยดาบดาบดอบดอบจากบอสแล้ว
ดาบดาบดาบ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาก็เอาไม่เอาพี่ใช้นะดีไว้ตกดีไว้ตก
ไม่เอางั้นพี่เต้เอานะ
เต้ผมกำลังไปเก็บ
พี่ลี่นะพี่ลี่ยิงผีหรือยิง Tanny ผมอยากรู้
พี่พี่จะยิงผมตลอดไม่ได้นะพี่
ผมเห็นพี่พี่หันธนูแล้วผมระแวงแทนน้องเลย
ตามกูไปติดเลย
พี่เบฟผมเห็นนะพี่พี่จะทำอะไร
อยู่เอฟ
นี่เรามาดวลกัน
มา
มึงมายิงหน้ากู
ยิงไม่ได้เดี๋ยวผีตามกูไปติดเลย
ลากกูลากออกมาข้างนอกแล้วเพื่อน
เฮ้ยอะไรเนี่ยพี่
ใครต่อยกันอ่ะ
ผมแค่ดูเฉยๆพี่
โคตรเยอะ
มันเยอะจริง
เออ
ลากออกเลยโดนพอที่บล็อกกับกดกดแอนเทเนตก็ไม่ออก
พี่ไหวเหรอ
เฮ้ยจริงๆก็ที่ใครสักคนนี้
พี่ผมว่าพี่ต้องมีโล่กับตันว่ะ
อันนี้เอาปืนบวกสิบมา
โอ้พี่ผมไม่ได้ไม่ได้สายปืนอะดิพี่ผมอยากได้โล่ตำรวจว่ะพี่ พี่เอฟ
นี่พูดอีกทีว่าแทนที่จะเอา
เฮ้ยพี่ไอ้ไอ้นี่ว่าปืนไอ้เดี๋ยวนะลองลองดูทีหนึ่งพี่ลองลองดู
ต้องไปยืนไกลๆมันมันมันแรง
อ่าโอเคโอเคอ่ะเตรียม
แพ้มาดูนี่น้อง
ไปไปทางซ้ายหน่อยไปทางซ้ายหน่อยเดี๋ยวบ้านไหม้
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปนึงไปนึงผมขอรีรีนั่นก่อนมีคนแอบยิงธนูแป๊บนึงพี่แป๊บนึงพี่
นี่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครยิงว้าวพี่ ยิงทำไมอย่าเพิ่งขอลองโล่ก่อนอ่าโอเค
Fire
โอ้ย เชี่ยโล่มันกันไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวแล้วใครธนูมายิงใส่ผม
ใครมันคิดได้ยังไงเอาโล่ไปกัน
เดี๋ยวแล้วคือดาบไวเหลือเกินโล่ตำรวจเนี่ยกันได้ดีกว่าปะ
อ๋อนั้นหนึ่งแทนนี่
เอ่อเดี๋ยวเพิ่งนะแป๊บนึงรอรอโล่แป๊บนึงพี่พี่ผมบอกว่ารอโล่พี่เจมส์ พี่จะ
เดี๋ยว
พี่จะพอได้หรือยัง อะไรพี่
มาเกิดที่ไหนอีกแล้วเนี่ย
อ้าวใช่เหรอพี่ไม่ได้ save เหรอพี่เจมส์
save เหรอ
เริ่มเปิดเวลา เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าทายอุ่นในความเป็นเรา